ในคลิปนี้ผมจะมาเล่น challenge ที่ตัวเองได้คิดขึ้นมานะครับ นั่นก็คือการคลานทั้งเกมนะครับ ไม่มีการวิ่ง ไม่มีการเดิน ไม่มีการนั่ง มีแต่การคลานเท่านั้นที่จะทำให้ผมมีชีวิตรอดต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นไปดูกันเลยดีกว่าครับ ว่าผมจะคลานทั้งเกมได้จริงหรือไม่ หรือผมขี้โม้
เอาเปลี่ยนจากเครื่องบินเป็นรถไฟแล้วเลยวะ เฮดีเฮดีรถไฟครับ ขี่รถไฟครับ ว่าแต่อะไรอะมันคืออะไร แสงแสงอะ <gasps> คาน เอาแล้วผมมาลงอะไรตรงหลังคาเนี่ยผมจะแคมป์เลย ตรงไหนมันมีระเบียงวะตรงนี้หรอวะ ผมมองไม่เห็นวะ เอาฮูบเฉย ไปไปต่อครับ ชีวิตก็จะรันทดแบบนี้แหละครับ ได้ปืนแล้ววะ มันจะรอดได้แล้วครับ ผมมีปืนเล่นแล้ว ต้นเกมก็ฟาร์มของก่อนนะครับ เพื่อจะได้แบบมีของไว้ตีคนนู้นตีคนนี้ ถ้าเราไม่มีของตีคนนู้นคนนี้ เราก็จะกลายเป็นของให้เขาฟาร์มครับ บอกเลย มีหลายสถานการณ์ที่ผมต้องเผชิญ หนึ่ง ฟาร์มของยาก สอง ไปนู่นไปนี่ยาก สาม เจอคนก็ยากอีก สี่วงนี่แหละ วง วงนี่แหละตัวการเลย ผมก็เลยมาลงอยู่จุดกลางๆไง มันจะมีคนซุบกันอยู่ข้างบนฮะ ปล่อยเขาไป challenge นี้ไม่ซ่าครับ ถ้าซ่าเดี๋ยวได้กลายเป็นกล่อง ผมไม่เอา แล้วผมคานอะไรเนี่ย อะไรคือคานอากาศครับ free Fire อ๋อ นี่ไง คานพื้นเหมือนเดิม จะฟาร์มของไปเรื่อยๆครับ ถ้าเจอคนระหว่างทางก็จะฆ่าครับ หรือจะหนี อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ย กระเป๋าสาม ไป เร็วกว่านี้ เร็วๆหน่อย เดี๋ยวโดนแย่ง กระเป๋าสามของผม ผมไม่ให้ใคร ผมจะเอาให้ได้ ผมจะเอากระเป๋าสาม ได้แล้วเว้ย สำเร็จแล้วเว้ย กระเป๋าสามผม อืม อันนั้นใครอ่ะ เอา อะไรคือกลายเป็นก้อนกลมๆอ่ะ ไปดีกว่า ไปดีกว่า ผมไปละ ผมไปแล้วผมไม่ยุ่ง ผมเจออะไรไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห แล้วเยอะด้วย ไม่ใช่น้อยๆ อย่าไปกลัวครับ คนเรามีเกิดแก่เจ็บตาย ถ้าผมตายอย่างมีเกียรติ ผมก็ยอม ตายแบบมีเกียรติยังไงนั่นเหรอ พุ่งเข้าไปชาร์จอะดิ นี่ครับ พุ่งกำลังพุ่งเข้าไปชาร์จครับ พุ่งแบบ slow slow นิดนึงครับ ผมว่าผมเข้าวงก่อนเดี๋ยวกับวงมันเริ่มมาแล้วนี่ ปล่อยมันยิงกันไป ผมไม่สน ผมจะไปรอยิงอยู่ตรงเขา คือสังเกต ผมคาน ผมคานไปมาจนคนเหลือสิบคนแล้วเนี่ย ใครมันหาสรรหาคิดการเล่นแบบคานทั้งเกมอะ ใครมัน ใคร ใคร ตรงนั้นก็คน เอามึงใครอะ ตรง ตรงนี้อยู่ได้อะ เดี๋ยวขอหลบตรงนี้กัน แย่แล้ว เปิดจุด อืม แย่ อุ๊ย เปิดก่อนได้ปูดของจริงครับ แจ็คแป๊บโฮได้กล่าวเอาไว้ ไง ตรงนี้ไม่มีคน ใช้โดรน ใช้สมองให้เป็นประโยชน์ครับ ไม่งั้นผมก็จะตายต้นเกมนะ ไปครับ เริ่มสู่การคลานทั้งเกมอีกครั้งครับ ไม่ได้กลัวหรอก แค่การเป็นเต่าไม่ได้กลัวหรอก เต่าทั้งเกม คลานทั้งเกม เต่าทั้งเกม คล้ายๆกันเลยนะ อุ้ย เหินเหิน คลานแบบเหินเหินครับ เฮ่ดี เฮ่ดี ขึ้นไปฟาร์มชั้นสองเลยกว่า ชั้นหนึ่งไม่มีอะไรดีเลย แต่อย่างน้อยก็ได้เกาะกับปืนมาครับ เอาจริงพร้อมลุยแล้วนะ แต่ขอฟาร์มข้างบนอีกสักนิดก่อนแล้วกัน แผนการของผมในตอนนี้ก็คือจะไปล่าคิวครับ เพื่อจะทำให้ทุกคนเห็นว่าผมไม่ได้ไก่กาขนาดที่แค่คานก็ฆ่าคนไม่ได้ อืม ผมจะฆ่าคนทั้งๆสภาพแบบนี้แหละครับ คอยดู ไปครับ ตรงไปยาวๆ ความพยายามอยู่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ หรือเปล่า หรือความพยายามอยู่ไหนความล้มเหลวอยู่ที่นั่น ผมก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ผมต้องพยายามต่อไป ไม่งั้นความสำเร็จของผมก็ไม่มีอยู่จริงหรอกครับ เดี๋ยวนะ ฮะ ผมตายนะเลยว่ะเดี๋ยวด่าด่าด่า แย่ละ แย่ละ วงมันตามหลังผมมาแล้ว แล้วโคตรไกลอ่ะ โคตรไกลอ่ะ ไปยังไงไหว เฮ้ย กูตายแล้วเนี่ย ไม่นะ หยุดก่อนเจ้าวง รอกูเข้าไปก่อนเพื่อน อย่าเพิ่งหนีกู มันหนีผมอีกแล้ววง วงมันหนีผมอีกแล้ว ผมว่าไม่รอดว่ะ บายบายครับท่านผู้ชมในคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เพราะผมตายแล้วนะครับ แย่แล้ว แล้วตานี้มาโหแดนชำระบาปไง แล้วแบบภูเขาอะไรเต็มไปหมดอะ แล้ว <laughs> แล้วผมจะทำไงทีนี้ เดี๋ยวต้องลงตรงนั้นดีกว่า มันน่าจะกึ่งกลาง กึ่งกลางของผมนะเนี่ย หรือผมตาขี้วะ ไม่น่าหรอกนะ ตานี้ผมจะเปลี่ยนแผนไม่คานหาคนละ ผมจะดักคนแทน ให้คนมันวิ่งขึ้นมาเอง มันน่าจะทำอะไรได้บ้าง อย่างน้อยก็ได้คิวอะ รอ รอเหยื่อติดกับอะไรแบบเนี้ย ใครเนี่ย มึงใคร หยุดก่อนเพื่อน เดี๋ยวขึ้นมาเพื่อน ขอ ขอเอาปืนก่อน ปืนอยู่ไหน นั่นไงปืน ผมเอาปืนก่อนเลย ผมได้ปืนละ เอาแล้วโดนด้วยไง เอามึงใครอะ ไปขึ้น <laughs> กูเตกไอ้สัส กูเตกเลย เอา ตาย ตายโง่ ตาย ตายโง่ไง คือมึงตายโง่ไง โอ้โห เล่นต่อครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อกี้แบบ ทดสอบครับ เอาใหม่ เอาใหม่ คือไม่ต้องไปสนใจตาก่อนนะนี่ครับ ตานี้แหละครับ ที่ผมจะฆ่าคน ภารกิจในวันนี้คือการฆ่าคนครับ ชนะอะไรไร้สาระ ฆ่าคนให้ได้สักหนึ่งคนก็ ก็พอแล้วครับ ตอนนี้ เพราะฉะนั้นก็ตามนั้นนะครับ อุ้ยโหก้อน ปืนชาร์จมาสองอันเลยว่ะ ผมดักคน ลองเข้ามาดูดิ ได้ตายบอกเลย อุ๊ย แตก อ้า กูได้คิวแล้ว อ่า แล้วมึงทำอะไรอะ ฆ่าครับ ฆ่า ด่วน คานไปไหนแล้ว อ้าว ดิ เออ กูได้คิว กูได้คิวหนึ่ง กูได้หนึ่งคิว กูได้หนึ่งคิว เฮ้ย กูฆ่าคนได้ เฮ้ย ทำเป็นเล่นผมก็โหดเหมือนกันนะ บอกละ ไม่ได้ยากครับ แค่ฆ่าคนมันไม่ได้ยากเลย เล่นดักมันขี้ขลาดกันไปครับ มันสำหรับวิถีไก่กาครับ สำหรับผมนี่มันต้องวิถีสายบุกสายลุยครับ ผมต้องเข้า ไปครับ เข้ามาโดนแมงมุมผมหน่อย ใครก็ได้ โย่ Yo bro มาติดกับดักไอหน่อย bro ว่าแต่วงจะบีบเนี่ย ผมต้องห่วงเข้าวงด้วยตอนเนี้ย ต้องห่วงเข้าวง นะครับ เอ้ย ตานี้ยาเยอะหน่อย แต่ก็ไม่แน่อาจตายวงได้เหมือนตาก่อนเหมือนกัน แต่ไม่รู้จะเข้าทันไหม ต้องรอดู ถ้าเข้าทันก็ดีไป แต่ตอนนี้ผมระแวงข้างหลัง ก็แบบข้างหลังยิง ข้างหน้าก็มีวะ ไป let's go ไป แย่แล้ว แย่แล้ว ผมบอกเลยแย่แล้ว ไปดิ ไป แมงมุมไป ไปแทนผมได้ไหม บายบายครับ ผมก็ไปด้วยเหมือนกัน มาครับ ตานี้ต้องที่หนึ่ง ที่หนึ่งต้องมาหาผมแล้ว ตานี้ เดี๋ยวผมจะเลือกลงเป็นส่วนของ ของไหนดี ขอบขอบตรงนั้นดีกว่า พีคเหมือนเดิมครับ แต่จะเป็นขอบขอบ แต่อันดับแรกที่ผมต้องกังวลเลยก็คือเรื่องวงนี่แหละครับ ไม่ใช่คนแล้วตอนนี้ ฆ่าคนเป็นละ ลงจากกล่องก่อน คาน คาน คานไม่ได้แล้วเฮ้ย ไปครับ ผมลงไปฟาร์มสามบ้านข้างล่าง แล้วก็คานไปเรื่อยๆจนไปถึงเมืองนั้น ว่าแต่ผมจะถึงเมื่อไหร่ คิดว่าผมจะถึงเมื่อไหร่ ห้าร้อยเมตรดิ ห้าร้อยเมตรอ่ะ กูถึงเมื่อไหร่ก็กูถึงตอนนั้นแหละ ไม่เป็นไรครับ ใช้ชีวิตแบบคานก็มีความสุขดีครับ มันสงบเสงี่ยม รู้สึกสบายใจ เล่น Free Fire ชิวๆกับการคานครับ แล้วเล่นใน rank ด้วยโคตรตึง แล้วจะกดหนึ่งสี่ด้วย อ้าวแล้ว โอเคครับ เข้าไม่ได้ ไปแล้ว มันเข้าไม่ได้ เดี๋ยวผมไปฟาร์มบ้าน L ข้างหน้าเอาก็ได้ เอ้ย เสียงรถรถ มันมาไม่ได้ โอเค มันไม่เห็นว่าผมรอดไป หรือว่าผมรอดไป อุ้ย มีปืนเล่นละ อ๋อ เอามึงใครเนี่ย เอาฮะ มึงมาไงเนี่ย เอาฮะ เอา เอาอะไรอ่ะ ฮะ มาครับ ตานี้แหละ ที่ผมจะคว้าชัยชนะมาให้ได้ ตานี้แหละ ที่ผมต้องบูย่า ถ้า ถ้าตานี้ผมไม่บูย่า ก็ไม่ชนะครับ แค่นั้นแหละ ก็ ก็ไม่ชนะ ก็ ก็ไม่บูย่า ก็ ก็ไม่ชนะไง แล้วก็คลิปจบแบบขี้กากขี้กาก แต่มันจะไม่มีอย่างนั้นเกิดขึ้นนะ ผมจะจบคลิปแบบ happy ending ไม่ใช่แบบ so sad ending อะไรคือ so sad ending ไม่รู้ ไม่รู้ พูดไปก่อน ขอหันยากล่องนี้ก่อน บอทเหรอวะเนี่ย เฮ้ย มีสิทธิ์ชนะได้อยู่ถ้าเจอบอทไปเนี่ย อุ้ย เออ น่าจะใช่ ผมว่า ไม่ได้กลัวหรอกครับนะ ไปครับ
Double kill.
ไม่ได้กลัว นี่ลากหัวด้วยเป็นไง
Triple kill.
เป็นไงครับ อ่า เรียบร้อยนะ อืม อย่า อย่าให้ผมสู้กับคนแบบนี้จัง
Quadra kill.
แต่สู้ได้กับแค่บอท บอกเลย สเต็ปแบบนี้ สี่คิวแล้วว่ะ โคตรตึง เดี๋ยวฮาซ่าครับ
Dominating.
ถึงจะเป็นบอทแต่ก็มันอยู่ดีครับ ไปครับ ผมว่ามันต้องมีคนแหละ อย่างน้อยผมก็ต้องแบบ เจอคนตอนคนสุดท้ายตอนจะได้ที่หนึ่ง มั้ง มันไม่มีแค่บอทหรอกนะ ถ้ามีแค่บอทแล้วได้ที่หนึ่งผมตัดทิ้งนะ เดี๋ยวคนดูไม่สนุก อืม ใครอะ คนเปล่า ระแวงแล้วระวังคนกับบอทบอทแหละ หรือเปล่า อ่า เรียบร้อยนะ <gasps> เรียบร้อย เรียบร้อย เออ กากว่ะ กากมาก
Unstoppable.
ซ้ำศพ ยังมีหน้าไปซ้ำศพเขาอีก ผมบอกเลยไม่ได้ยาก ยากตรงไหนเอาปากกามาวงเลย วงทุกจุดอะบอกเลย <laughs> แบบวงเต็มหน้าจออะไรแบบนี้ นี่ลากหัวเป็นไง โหดซาด แต่ตอนนี้คือผมต้องรีบเข้าวงกันนะ เพราะ เพราะตอนนี้วงมันบีบไปตรงกลางแมปละ ผมว่าผมแย่เลยถ้าผมเข้าไม่ทัน ผมว่าผมตายวงได้เลยแย่ละ แค่ไปตรงบันไดผมยังไปยังไม่ถึงเลยนี่ เร็วๆ เฮ้ย วงมันมาแล้ว เอาจริงผมควรเลือกลงกลางแมปนะ ต้องมีสักตาหนึ่งแหละที่ผมรอดจากวง แต่ไม่รู้ไม่น่าใช่ตานี้ไป แต่ผมว่าผมตานี้ผมก็ตายว่ะ ถ้าวงต่อไปมันเกิดไกลผมว่าผมตายนะ แต่ถ้าวงต่อไปมันไม่ได้เกิดไกลมากก็น่าจะรอดอยู่ อย่าเกิดไกล อย่าเกิดไกล อ่ะ ดูเอาครับ
สงสัยมันไม่อยากให้ผมชนะว่ะ